ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับศรายุทธลาแท่นวันนี้จะพามา ดูรู้จักสมุนไพรอีกตัวนะครับผมอ่าวันนี้จะพามา ทำความรู้จักกับ ต้นส่องฟ้านะครับวันนี้ ครับห่างหายไปนานครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ต้องเร่งทำยาสมุนไพรนะครับช่วงน้ำท่วมนะครับ อ่าวันนี้มีเวลาก็เลยเข้าป่ามาหาสมุนไพรนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับ ส่องฟ้านะครับผม นี่นะครับต้นส่องฟ้า นี่นะครับสังเกตง่ายๆครับผมนี่ ให้ดูใต้ใบครับนี่ เขาจะมีรูครับ เขาเรียกว่าส่องฟ้านะครับไปส่องดู ก็จะเห็นเป็นรูนะครับ นี่นะครับต้นส่องฟ้า นี่นะครับ สรรพคุณเขาจะอยู่ทุกส่วนนะครับตั้งแต่ราก ถึงใบนะครับผมนี่นะครับ สรรพคุณยาจะดีครับ นี่นะครับ ต้นส่องฟ้านะครับยา กำลัง ของพระธุดงค์นะครับ นี่นะครับตำนานของ พ่อหมอ ยาสุพรนะครับ เคยเล่าว่าเมื่อ ยังครั้งเป็นหนุ่มนะครับได้ไปบวช พรรษาแรกนะครับ ได้มีโอกาสได้เดินธุดงค์นะครับตามป่า ตามหลวงปู่ขาวนะครับในตอนที่ต้องธุดงค์ ผ่านป่ามา สามวันเจ็ด สามวันเจ็ดวันนะครับ บางทีไม่มี บ้านคนนะครับ เป็นบิณฑบาต ท่านได้ได้ปลุกเสกใบส่องฟ้ากับ หมากเม่านะครับต้นหมากเม่ากินนะครับ เพื่อ ที่จะ ได้มีกำลังเดินต่อไปนะครับไม่ไม่เหนื่อยไม่ปวดเมื่อยนะครับไม่หิว ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าทำไมต้องเป็นใบส่องฟ้านะครับเนื่องจาก ในใบส่องฟ้านะครับมีโปรตีนนะครับผม สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไขมัน สามจุด สี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่านะครับ สิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาร์โบไฮเดรต ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนั้นก็เป็น เยื่อใยนะครับ หรือที่ สารที่ถูกย่อยอื่นๆนะครับ สรรพคุณจะเยอะมากนะครับผมตัวนี้ส่องฟ้านะครับเป็นจะเป็นยาเลิกเหล้านะครับเลิกเหล้าเลิก เลิกบุหรี่นะครับสรรพคุณยาจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในคลิปต่อไปนะครับผมนี่นะครับทำเป็นยาอบยาลูกประคบ ได้หมดนะครับ นี่นะครับเยอะมากครับ มีอาการแก้ไอนะครับแก้ได้หมดเลย แก้ไข้หวัดนะครับได้หมดทุกยุคโลกเลย อ่าแก้ผ่อนพิษก็ได้นะครับผม แต่จะใช้เข้ายากับหลายตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวสรรพคุณอื่นๆเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ